เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
10:05 น.โฆษกประชาธิปัตย์ขอบคุณนายกรัฐมนตรีคืนความเป็นธรรมให้วิชัยอธิบดีกรมการค้าภายใน 10:24 น.กรมการจัดหางานเตือนภัยสื่อสังคมออนไลน์พฤติกรรมการหลอกลวงคนไปทำงานต่างประเทศ 10:37 น.รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังสั่ง EXIM BANK ปรับกลยุทธ์หนุนผู้ส่งออกเจาะตลาดใหม่รายประเทศช่วยผู้ส่งออกลดผลกระทบจากปัญหาโควิด -19 10:44 น.สมาคมค้าทองคำประกาศราคาปรับขึ้น100 บาทรูปพรรณรับซื้อบาทละ 25,681 บาท 4 สตางค์ขายออกบาทละ 26,850 บาททองคำแท่งรับซื้อบาทละ 26,150 บาทขายออกบาทละ 26,350 บาท ล่าสุด 10:50 น.ปฏิบัติการร่วมสามเหลี่ยมทองคำห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทางการเมียนมายึดเคมีภัณฑ์รวมกว่า 41.5 ตันตัดเส้นทางผลิตยาเสพติดจำนวนมาก
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup